สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ วันนี้นะครับเราพบกันอีกครั้งในวันศุกร์นะครับ ก็ทิศทางราคาทองคำนะครับ สัปดาห์นี้เป็นการปรับตัวขึ้นนะครับ จากบริเวณ weekly demand zone นะครับ demand zone ของเรานะครับ หนึ่งแปดสี่ห้า ลงมาถึง หนึ่งแปดศูนย์หก โดยประมาณนะครับ สัปดาห์นี้ราคา มีการนะครับสปริงขึ้นนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีการกลับตัวมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่เป็นตัวเลข non farm payroll แล้วก็เรื่องข่าวสงครามอะไรต่างๆนะครับทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ ไปถึงในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาต่อจากนี้เป็นยังไงนะครับ ไปดูในกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้เคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับจนกระทั่งวันพุธนะครับ ราคามาอยู่ประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดห้า โดยประมาณนะครับ เมื่อวานวันพฤหัสนะครับ มันได้มีการ เขาเรียกว่าการ stop hunt ก็ได้นะครับ หรือว่า liquidity แนวต้าน หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านหลักที่ผมให้ไว้มาตลอดนะครับ ว่าตัวนี้มันเป็นตัว control นะครับ ทิศทางลงของราคานะครับ เดิมเนี่ยราคามีการเบรกสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ลงมาพักตัวบริเวณนี้นะครับ มีการ break and retest แล้วก็เคลื่อนที่ลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับราคาเคลื่อนที่มานะครับ ก็ หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นเลข rounding number นะครับ แต่ว่าทองคำนะครับเป็นสินค้าที่มีความผันผวน มันก็เกิด liquidity run นะครับ หรือว่า stop run stop hunt ไปที่แนว หนึ่งแปดแปดห้า นะครับ วันนี้ก็ ปรับตัวนะครับ เริ่มมีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแท่งเมื่อวานนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นแท่ง bearish pin bar นะครับ เพราะฉะนั้นแนว หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ลงนะครับ เป็นการ resume trend ลงไปได้ต่อนะครับ อาจจะลงไปหาช่วง หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ หรือว่าลงไปสร้าง lower low ได้นะครับ หรืออาจจะมีการนะครับ พยายามฟอร์มตัวเป็น double bottom นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนี้นะครับ ทีนี้ตอนนี้นะครับ แนวรับแนวต้านของกรอบเวลารายวันเป็นยังไงนะครับ ก็ราคานะครับกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สี่ร้อยแปดสิบ วันนะครับ ตอนนี้ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่ราคานะครับ สมมุติว่ามันเกิดการปรับตัวลดลงมานะครับ จาก ราคาปัจจุบันนะครับ หรือว่าอาจจะกลับขึ้นไป retest หนึ่งแปดแปดศูนย์ แล้วสุดท้ายเนี่ยมีการกลับลงมานะครับ การที่ราคามันลงมาถึงช่วง หนึ่งแปดหกศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอีกทีหนึ่ง อาจจะทำให้เกิดการพักตัวชะลอตัวนะครับ หรือดีดขึ้นไปนะครับ พยายามเป็นการสร้าง lower high ในการลดต่ำลงมาของกรอบเวลา week แล้วก็กรอบเวลา day นะครับ ตอนนี้นะครับราคาพักตัวอยู่แถว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับ ถามว่า upside มีความเป็นไปได้ไหมที่ราคาจะขึ้นไปสูงๆกว่านี้นะครับ ก็ในปัจจุบันก็ยังบอกว่ายังมีความเป็นไปได้นะครับ ราคาอาจจะไปทดสอบ previous high นะครับ หนึ่งแปดแปดห้า นะครับ หรือถ้ามันสามารถนะครับกลับไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้นะครับ มีโอกาสขึ้นไป หนึ่งแปดเก้าห้า หรือว่า หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าโดยปัจจุบันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคายังไม่สามารถ ปิดเหนือ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้นะครับ ผมก็ยังให้น้ำหนักการที่ราคาเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เป็นเทรนลงนะครับ แต่ลักษณะของโครงสร้างนะครับที่เรามองกันมาครับว่าสร้าง lower low lower high นะครับ lower low lower high lower low ตรงนี้อาจจะเป็นตัว lower high นะครับ ไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเนาะ แล้วก็เคลื่อนที่เป็น ซิกแซก ซิกแซก นะครับ แบบนี้นะครับเดิมที่นะครับผมประเมินว่ามันอาจจะทำเป็น T ได้ลักษณะนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มาทดสอบแล้วก็หลุดลงนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยราคานะครับมีโมเมนตัมค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ไป liquidate เกิด stop hunt นะครับที่ หนึ่งแปดแปดห้า แล้วก็ลงนะครับ ถ้าเราดูโครงสร้างมันเหมือนว่าในกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ มันจะยังอยู่ใน ลักษณะของตัว Channel นะครับ Channel ขาขึ้นตรงนี้นะครับ ดูถ้าดูจริงๆ สี่ เอช เนี่ยอาจจะยังอยู่ในทรงนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในกรอบ หนึ่ง เอช เนี่ยเราจะเห็นว่ามันหลุดนะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าเราพิจารณาโครงสร้างนะครับ ลงแบบนี้นะครับ และเกิดการ retracement สุดท้ายเกิด price approach ตัว supply zone นะครับ เอ่อซับเอ่อแล้วก็แนวต้าน หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับ ผมว่ามองมองว่านะครับโอกาสที่ราคามันจะกลับลงมานะครับ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับของกรอบ Day นะครับ มีเส้น อี เอ็ม เอ อยู่นะครับ อี เอ็ม เอ สี่ร้อยแปดสิบ วัน หรือแม้กระทั่งลงมาลึกกว่านั้นนะครับ เป็นไปในโซน หนึ่งแปดห้าศูนย์ ยังมีความเป็นไปได้นะครับ ราคาเนี่ย ณ วันนี้นะครับ สี่ ชั่วโมง ราคามันมาพักตัวอยู่บริเวณ Middle Band นะครับ Middle Band ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ กรอบเวลา สี่ เอช ราคาขึ้นไปชนนะครับ ชนตัว upper band แล้วก็ลงมาทดสอบ middle band วันนี้มีโอกาสเป็นไปได้ สอง อย่างนะครับ ก็คือจาก middle band ตรงนี้ พยายาม ราคาจะพยายามขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะครับ หนึ่งแปดแปดห้า หรือแม้กระทั่งนะครับ ไปทดสอบ สิบแปด ใกล้ๆ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งคาดว่ามันน่าจะเกิดเป็น bearish divergence แบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยตัวพฤติกรรมราคามันน่าจะอาจจะมี high ที่สูงขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ น่าจะมีระดับของ อาร์ เอส ไอ ที่ต่ำลงนะครับ อันนี้คือเป็นเลเวลหนึ่งที่เราต้องมองนะครับ ประมาณถ้าราคามันพยายามไป พยายาม break high นะครับ อาจจะเกิด bearish divergence เกิดขึ้นนะครับ หรือในกรณีที่ราคาเนี่ยมันหลุดนะครับ หรือว่าหมดโมเมนตัมนะครับ มีแนวโน้มที่จะหลุดจาก ช่วงราคา หนึ่งแปดหกแปดจุดห้า นะครับก็คือเส้นตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้ราคามัน ขึ้นไปนะครับเบรกและยืนได้แล้วก็ลงมาทดสอบนะครับอาจจะมีการพักตัวตรงนี้แล้วก็เคลื่อนที่ต่อลงข้างล่างนะครับก็ลงมาหาแนวรับตัว lower band ของกรอบเวลาสี่ชั่วโมงประมาณ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับนี่คือแนวโน้มมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับเราจะเห็นว่าเทรนเนี่ยเริ่มลดลงนะครับจากเดิมเป็นเทรนขึ้นแรงๆนะครับความชันของเทรนสูงๆนะครับแล้วก็ เริ่มขยับนะครับเริ่มมีการออกห่างจากตัว middle band จนเมื่อวานนะครับราคาเนี่ยมาอยู่ประมาณ กึ่งกลางของ middle band ไปทดสอบ upper band แล้วก็ปรับตัวลดลงมานะครับ สุดท้ายนิดนึงนะครับเราไปดูในกรอบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นว่าตอนนี้ราคา ได้มีการหลุดกรอบนะครับถ้าเราตีกรอบ swing low ตรงนี้นะครับเราใช้ตัวลูกศรนะครับมาเห็น ดูเรื่องของความชัดเจนของกรอบ channel ของมันนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มันรับราคามาตลอดจนกระทั่งช่วงนี้ราคามันหลุดมาแล้วนะครับการหลุดมานะครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่า ในระยะสั้นนะครับต่อจากนี้ในกรอบเวลาเล็กๆนะครับเช่น หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันน่าจะมีการเปลี่ยนเทรนนะครับก็คือราคาเนี่ยน่าจะเกิดการ retracement ลงมาในระดับที่ลึกกว่านั้นนะครับเดิมเนี่ยมันลงมาทำโลที่ หนึ่งแปดหกแปดจุดห้า แต่ลักษณะตอนนี้นะครับผมมองว่าราคาอาจจะขึ้นมานะครับ retest ตัวแนวต้าน channel นะครับไอตัวเส้นปะตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะครับมาพักตัว หนึ่งแปดหกศูนย์ เบื้องต้นเนี่ยประเมินแบบนี้ก่อนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะลงไปที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ไหมนะครับอันนั้นเราต้องติดตามดูอีกทีนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มี demand zone อยู่นะครับตรงนี้ราคาเกิดการแรลลี่ขึ้นมานะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาทและใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ overtrade นะครับ แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป วิเคราะห์ดีมีแนวทางให้นะครับใช้เป็นแนวทางในการเทรด สวัสดีครับ